ตื่นได้แล้ว ไหนบอกปีนี้จะลดน้ำหนัก
อืม ขออีก5 นาที
เร็วเข้า
พักบ้างนะ อย่าเอาแต่ทำงาน
ทีนี้ก็ยืด เหยียด หายใจออกช้าๆ
พวกเราซนขนาดเนี้ย แต่รู้นะว่ารัก
และเข้าใจธรรมชาติของพวกเรา
เลยใช้แชมพู Lovely Tail ที่พัฒนาสูตรโดยสัตวแพทย์
ดูแลพวกเราอย่างดีด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ
ขนนุ่ม หอมยาวนาน7 วัน พิสูจน์มาแล้วว่าสุนัข
และแมวชอบ
Lovely Tail เข้าใจธรรมชาติของสุนัขและแมว
Lovely Tail.